สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค อ่ะมาดูนะครับเป็นข้อมูลสูตรหลักสิบบนกันบ้างนะครับ หลังจากที่ลงข้อมูลนะครับในสูตรหลักร้อยกันไปนะครับหลักร้อยในอ่างวดที่แล้วนะครับฟันไปที่หนึ่งกับสี่นะครับก็มาที่ สี่หลักร้อยบนนะครับ <coughs> มาดูที่หลักสิบในงวดที่ผ่านมานะครับสามตัวบนออกสี่ สอง สองนะครับหลักสิบบนเข้าไปในตัวรองนะครับก็คือเลขสองนั่นเองนะครับที่มา ในชุดหลักสิบบนนะครับ ตัวเด่นไปที่สุดไม่มานะครับมาตัวที่เป็นตัวรองก็คือสองนั่นเองนะครับ มาสองสูตรนะครับหลุดไปหนึ่งสูตรนั่นเองก็คือสูตรที่หนึ่งนะครับที่หลุดไป อันนี้นะครับเพิ่มสูตรใหม่เข้ามาประจำการนะครับสูตร ที่หลุดไปก็จะงดนะครับลงข้อมูลนะ รอมันสูตรมันเดินนะครับจะมาลงข้อมูลในสูตร วันนี้เอาสูตรใหม่มาประจำการนะครับเป็นสามสูตรนะหลักสิบบนชนกันสามสูตรเช่นเดิมนะครับ มาดูข้อมูลกันเลยนะ ข้อมูลเป็นเพียงแนวทางนะครับการคาดคะเนตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านจงใช้นะครับวิจารณญาณของท่านในการรับชมข้อมูลนะครับแล้วก็เลือกที่จะนำไป ตัดสินใจนะครับเพื่อประกอบการเลือกซื้อรางวัลนะครับสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะข้อมูลเป็นเพียงแนวทางการคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้น ขอให้ทุกท่านนะครับจงใช้นะวิจารณญาณของท่านในการตัดสินใจในการรับชมข้อมูลนะครับด้วยตัวของท่านเอง มาดูนะครับ อ่าหลักสิบบนนะงวดนี้ชนกันที่สามสูตรนะครับมาดู งวดแรกกันเลยนะครับอ่าสูตรแรกกันโทษทีนะครับ แปดเก้าศูนย์ สี่สองสองนะครับใช้ผลรางวัลที่หนึ่งนะครับแปดเก้าศูนย์ สี่สอง สองนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างเป็นนะครับหนึ่งเก้า รางวัลเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับศูนย์สามหก รางวัลเลขหน้าครั้งที่สองนะครับเป็นเก้าศูนย์สอง รางวัลเลขท้ายครั้งที่หนึ่งเป็นสามเก้าหก รางวัลเลขท้ายครั้งที่สองนะครับเป็นสอง ห้า หก มาดูหลักร้อยนะครับสูตรใหม่นะที่เอามาประจำการใหม่นะครับวิธีการคำนวณนะครับใช้หลักพันนะครับจำนวนหนึ่งครั้งนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ หนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง หลักสิบ เลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับหนึ่งครั้ง มีตัวเลขนะครับที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งเป็นนะครับหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับสามบวกสามได้หกนั่นเองนะครับ มาดูสูตรแรกกันนะครับได้เท่ากับหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหก ได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามได้เท่ากับสิบ สิบบวกสองได้เท่ากับสิบสองนะครับสิบสองบวกหกได้เท่ากับสิบแปด อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตทวนอีกครั้งหนึ่งนะ หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ ขออนุญาตนะครับแก้ไขนิดหนึ่งนะครับ บอกหลักผิดไปนั่นเองนะครับเป็น หลักหน่วยล่างนั่นเองนะครับ บอกใหม่เลยนะครับเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้านะครับเก้าบวกหกได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกศูนย์ได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกสามได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกสองได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกหกได้เท่ากับยี่สิบหกนะครับ
โอ้เนี่ยนู่นน่ะนั่นน่ะอย่างเย็นเลยเนี่ยไปนอนต้นไม้เนี่ย นอนต้นไม้อ่ะ อย่างเย็นเลย อันนี้กี่โมงกี่ยามเนี่ยนาฬิกา
สูตร ที่หนึ่งนะครับมีสถิติย้อนหลังไปอยู่ที่สามสิบห้างวดนะครับสูตรนี้นะ อ่ะมาดูวิธีการคำนวณกันต่อเลยนะครับ ตัวแรกเป็นเลขหกนะครับจากนั้นบวกด้วยสองคงที่นะครับได้เท่ากับแปดนะครับ แปดบวกด้วยสองคงที่ได้เท่ากับสิบนะครับใช้เฉพาะหลักหน่วยคือเลขศูนย์ ศูนย์นะครับบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เท่ากับหนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่งบวกสองคงที่อ่าโทษที บวกสามคงที่นะครับได้เท่ากับสี่สูตรนี้เป็นนะครับ หลักสิบบนนะครับแบบห้าตัวนะครับมีสถิติผิดอยู่สองงวดนะครับในทั้งหมดสามสิบห้างวดอ่ะเพื่อนๆก็มีเวลานะครับไปลองคำนวณกันดูนะครับ ทีนี้มาดูสูตรที่สองกันนะครับ แปด เก้า ศูนย์ สี่ สอง สอง นะครับสองตัวล่างเป็นหนึ่ง เก้านะครับ ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง สาม เก้า หก นะครับแล้วก็สอง ห้า หก สองสูตรที่ยังเดินนะครับก็เป็นสูตร นี้นี่เองนะครับที่หนึ่ง สอง สาม แปดนะใช้นะครับหลักสิบบนจำนวนสองครั้งนะครับหลักหน่วยบนจำนวนสามครั้ง หลักสิบเลขหน้า ครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักสิบเอาโทษทีหลักหน่วยนะครับเลข ท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยเลขหนึ่งคงที่ สองบวกสองได้สี่นะครับสองบวกกันสามครั้งได้หก สามบวกกันสองครั้งได้หกนะครับแล้วก็หกบวกกันสองครั้งได้เท่ากับสิบสองได้สอง มาดูสูตรที่สองนะครับได้เท่ากับอ่า สี่บวกหกเท่ากับสิบนะครับสิบบวกหกเท่ากับสิบหก สิบหกบวกเก้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกศูนย์ได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหกได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสองได้เท่ากับสามสิบสาม สามสิบสามบวกสองได้เท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบหกนะครับ สูตรที่สอง หกนะครับบวกด้วยหนึ่งได้เท่ากับเจ็ดนะครับ บวกด้วยหนึ่งได้เท่ากับแปด บวกด้วยห้าคงที่นะครับตัวสุดท้ายแปดบวกห้าได้เท่ากับสิบสามนะครับ อ่ะทีนี้มาถึงสูตรสุดท้ายกันนะครับก็คือสูตรนี้สามหกแปดสองในงวดที่แล้วนะครับ ใช้หลักแสนนะครับจำนวนสองครั้งนะครับหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลัก สิบบนหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยล่าง อ่าโทษทีหลักสิบล่างสี่ครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับหนึ่งครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง มาดูสูตรที่สามกันนะครับแปดบวกแปดได้เท่ากับสิบหกนะครับหนึ่งบวกกันสี่ครั้งได้สี่ ศูนย์บวกกันสองครั้งได้ศูนย์ สูตรที่สามนะครับได้เท่ากับหกบวกสี่เท่ากับสิบ สิบบวกสองเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสี่ได้สิบหก สิบหกบวกศูนย์ได้สิบหก สิบหกบวกหกได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกศูนย์ได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสองได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้านะครับได้เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหกได้เท่ากับสามสิบห้า ได้ตัวแรกเป็นเลขห้านะครับ ห้าบวกด้วยสองคงที่อ่าบวกด้วยสามคงที่นะครับสูตรนี้ได้เท่ากับแปดนะครับ แปดบวกด้วยสองคงที่นะครับได้เท่ากับสิบก็คือเลขศูนย์ ศูนย์บวกด้วยสี่คงที่นะครับได้เท่ากับสี่อ่ะทีนี้เรามาดูตัวที่ชนกันนะครับมากที่สุดสำหรับสูตรนี้นะครับอ่ะเป็นเลขแปดตัวเดิมอีกแล้วนะครับ เลขแปดชนกันอยู่ที่สามสูตรเช่นเดิมนะครับหลักสิบงวดนี้นะตัวแรกจะมาหรือไม่นะครับชนตัวเดียวนะครับสามสูตรนะแปด ตัวที่สองนะครับเป็นเลขหกนะครับที่ชนกันอยู่สองสูตรนะครับ เลขศูนย์นะครับชนกันอยู่ที่สองสูตร เลขสี่นะครับที่ชนกันอยู่สองสูตร อ่าจะเด่นอยู่ที่แปดรองหกศูนย์สี่นะครับตัวที่ไม่ชนมีหนึ่งนะครับหนึ่ง เจ็ดนะครับ ห้า ตัวรองนะครับจะเป็นหนึ่งเจ็ดห้าตัวเด่นที่สุดจะเป็นแปดนะครับรองหกศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งเจ็ดแปด วันนี้นะครับแปดตัวเดียวนะครับหลักสิบจะมาหรือไม่นะครับถ้าไม่มาหลุดไปหนึ่งสูตรก็จะเป็นหกศูนย์สี่นะครับเช่นเดียวกับงวดที่ผ่านมานะครับถ้าหลุดสองสูตรนะครับ หนึ่งเจ็ดห้ามาแทนนะครับถ้าหลุดสองสูตรก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดห้านะวันนี้วิเคราะห์นะครับหลักสิบบนนะครับฟันตัวเดียวที่เลขแปดนะครับรองหกศูนย์สี่นะให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ไป วิเคราะห์นะครับพิจารณานะครับกันนะเหลือหลักหน่วยนะครับเราจะลงข้อมูลให้กับเพื่อนๆสมาชิกครบทั้งสามหลักนะครับก็จะสรุปกันนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับวันนี้นะครับก็ลงข้อมูลหลักสิบให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยนั่นเองสำหรับวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ